สวัสดีค่ะ วันนี้ จะเปิด ไพ่พยากรณ์ อดีตชาติที่คุณทำมา คุณติดวิบากกรรมอะไร และควรแก้ไขยังไง อาจารย์อธิษฐานก่อนนะ ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้โปรดเปิดทางชี้ทางสว่าง ให้กับท่านทั้งหลายกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ได้เห็นคลิปนี้นะ ขออนุญาตตัดไพ่นะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณ สำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะ อาจารย์ขอเลือกไพ่นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณเคยมีวิบากกรรม เกี่ยวข้องกับของมนต์ดำ การเล่นคุณไสยมนต์ดำนะคะ การปล่อยของ การทำร้ายคนอื่น การยึดติด การผูกมัด เช่นอยากให้ใครเขามารักมาชอบ เขาไม่รักไม่ชอบเรา เรา ก็เลยทำพิธีกรรมเหล่านี้ และเป็นคนชอบทดลอง ชอบค้นคว้า นะคะ หาทางสว่าง ชอบศึกษาวิชามนต์ดำ ไพ่ใบที่สอง อดีตคุณ
พูดไปแล้วทำไมเจ้า รับอะไรไม่ได้เลย
ขึ้นไพ่แม่ซื้อนะคะ
สามารถเข้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์หายตัว
คุณมีเทวดา
ชิงหู
เขาเรียกว่าภูมิเทวดาหรือเทวดาประจำตัว หลายครั้งที่คุณประสบอุบัติเหตุตอนเล็กๆ คุณรอดพ้นมาแบบอัศจรรย์ เพราะความเกื้อกูลที่คุณมีจิตเมตตา ในการช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย สิงสาราสัตว์ คุณมีจิตใจเมตตา สัตว์เหล่านี้เลยคุ้มครอง ให้ชะตาชีวิตของคุณรอดพ้นจากอันตรายมาได้ ไพ่ใบที่สาม อาจารย์ขอเลือกใบนี้นะคะ คุณเป็นคน เป็นนักแสวงหา ชอบศึกษา ชอบค้นคว้า ชอบการเอาชนะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการประกอบสัมมาอาชีพ คุณมีโครงการใหญ่ๆ ในสมองตลอดเลย แต่ ไพ่มันขึ้น เขาเรียกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยพระคาถานะคะ แล้ว ชีวิตต่อไปณปัจจุบันคุณจะต้องแก้ไขมันอย่างไร ไพ่ใบนี้ขึ้นไพ่กุมาร ถ้าที่บ้านคุณมีกุมาร ให้พิมพ์ว่ามี กุมารองค์นี้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุมารเทพ ไอ้ไข่ หรือกุมารจากสำนักต่างๆ เขาจะคอยเฝ้าบ้าน คอยเตือนเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนกับคุณเป็นคนมีเซนส์
และคิดไปเองว่า เขาเป็นคนไม่ดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารบอกอะไรเกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณต่อไหม
เวลา
ไพ่ใบสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดนะ ขึ้นไพ่อัคคี คุณมีจิตที่มั่นคง มีจิตทะเยอทะยาน อย่างที่ไพ่ใบแรกบอก มีโครงการใหญ่ๆในหัวสมอง แต่คุณ มักใจร้อน และจิตบางครั้งเนี่ยออกค่อนข้างอาฆาตด้วยนะคะ ส่วนดีของคุณคือการที่มีจิตใจ พระอัคคีพระเพลิงเนี่ย เป็นความมุ่งมั่นชั้นสูง นะคะ แต่เวลาโกรธก็โกรธแรง นะคะ ขอให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้คุณแนวทางในการแก้ไขนะ เนี่ยค่ะ ไพ่คุณจะวนเวียนอยู่กับการสักการะบูชา องค์เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการกรวดน้ำ อุทิศบุญกุศล เจ้ากรรมนายเวร หรือเทวดาประจำตัวภายในบ้านของคุณ เขารอบุญกุศลนี้ และเขาจะเปิดทางให้คุณไหม ในสิ่งที่คุณสะดุดติดขัด นะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ค่ะ เพราะคุณมีเทวดา ภูมิเทวาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง มี ปู่ย่าตายาย มีบรรพบุรุษปกปักรักษา คุณชอบเข้าพิธีกรรมการบวงสรวง การไหว้ครูต่างๆนะคะ เทวดา ก็จะลงมาปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ขอหยิบไพ่อีกชุดหนึ่งนะ ไพ่ชุดนี้ขอสื่อสาร หากคุณสะดุดติดขัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ หรือจะต้องแก้ไขอย่างไร ขอให้ไพ่ชี้ทางและสื่อสารนะคะ คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล บางครั้ง คุณรักเพื่อน มากกว่าครอบครัว ชอบสังสรรค์พบปะเฮฮา นะคะ มาแล้วค่ะ ไพ่แห่งความโชคดี ภายใน ระยะเวลาอันใกล้นี้ คุณอาจจะมีข่าวดี อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ นะคะ หรือข่าวดีจากแดนไกล เห็นไหมคะ ไพ่ลุ่มหลงขึ้นมาอีกแล้ว คุณมีเกณฑ์ผิดศีลข้อ3สูงมาก นะ ขอแนวทางในการแก้ไขนะคะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด นะคะ ช่วยเปิด วิธีการแก้ไขให้ลูกดวงของข้าพเจ้า เห็นไหม ผิดศีลข้อ3เยอะมากจริงๆ ไม่ค่อยเข้าวัดทำบุญเท่าไหร่เนาะ ได้แต่แอบมองคนอื่นทำบุญ ใจก็ไม่ค่อย ได้แต่มีจิตอิจฉาริษยา ได้แต่มอง แต่ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่ คุณจะหลุดพ้นจาก วิบากกรรมหนักนี้ หรือวิบากกรรมที่สะดุดติดขัด ได้อย่างไร เพื่อนๆที่คบอยู่เนี่ย ทุกวงการเลย ไว้ใจไม่ได้เลยนะคะ มากหน้าหลายตา ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าคบหลายคน ถ้าเป็นผู้ชาย ก็เรียกว่าเชื่อใจไม่ได้เลย อารมณ์แปรปรวน ถ้าตอนนี้ใครมีความรู้สึกว่าตัวเองอารมณ์แปรปรวนคอมเมนต์มานะ ขอสรุปไพ่ใบสุดท้าย มีไพ่โชคดีมาแล้ว คุณต้องเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรที่กดดันคุณอยู่ตอนนี้ ให้คุณหยุด ให้กลับมานั่งสมาธิให้อยู่กับจิตตัวเอง อะไรที่ตึงเครียดคุณปล่อยวางมันไปก่อน แล้วคุณเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือหยุดพักผ่อน พาครอบครัวไปเที่ยวบ้างนะคะ ครอบครัวอบอุ่นมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลย หรือไพ่ใบนี้สามารถสื่อสารต่อไปว่า คุณอาจจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพื่อการ ศึกษานะคะ แล้วใครที่ยังหลงผิดเดินทางผิด ช่วงเข้าพรรษาเนี้ยขอให้แก้ไขบุญ แก้ไขวิบากกรรม งดดื่ม สุราเมรัยทั้งหลายนะคะ อาจารย์ขออีกใบนะ เนี่ยค่ะ บรรพบุรุษของคุณยังคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำผิดกี่ครั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัวเทวดาประจำบ้าน เขายังอโหสิกรรมให้คุณ รอการปรับภพปรับภูมิ รอการแก้ไขของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้โชคในเร็วๆนี้ สาธุ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานนะ สาธุ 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 อนุโมทามิ